สวัสดีท่านผู้ชมช่องคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับ และแล้วนะครับทีมชาติไทยก็เดินทางมาถึง วี เอ็น แอล สักทีนะครับ เพราะในเกมวันนี้นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย สามารถเอาชนะทีมชาติโดมินิกัน ทีมอันดับ สิบเอ็ด ของโลกไป สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ เปิดหัวการแข่งขันสัปดาห์ที่สองไปได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ โดยในเกมนี้นะครับ หัตถยาเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดที่ สิบเจ็ด คะแนนกับ สอง บล็อกและ สอง เอส ครับ ซึ่งหลังจากเกมจบลงนะครับ ชาวเวียดนามที่ได้รับชมเกมนะครับ จะมีความรู้สึกเป็นเช่นไรกันบ้าง เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับ ได้เข้ามากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมหญิงไทยด้วยนะ ส่วนความคิดเห็นที่สองนะครับ ได้ให้ทัศนะว่า ตอนนี้เกมของไทยดูแตกต่างไปจากสัปดาห์ที่หนึ่งอย่างสิ้นเชิงเลย และความคิดเห็นที่สามนะครับ ก็ได้มากล่าวเชิงตัดพ้อว่า ดูลีลาการเล่นของไทยแล้ว ไม่รู้ว่าเวียดนามจะเอาชนะได้เมื่อไหร่ ส่วนความคิดเห็นนี้นะครับ ก็ได้เข้ามาถามสั้นๆว่า เพียวยังไม่ปรากฏตัวอีกหรือ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีชาวเวียดนามจำนวนหนึ่งนะครับ ที่มองไปถึงประเด็นการเล่นของทีมชาติโดมินิกันว่า โดมินิกัน พวกเขามีตั๋วโอลิมปิกแล้ว นี่จึงเป็นครั้งแรกที่โค้ชของพวกเขาส่งตัวสำรองลงไปต่อสู้ในแมตช์หลักเช่นนี้ ซึ่งก็มีชาวเวียดนามอีกคนนะครับ ก็มากล่าวเสริมว่า มันก็โชคดีที่โดมินิกันมีตั๋วเข้าร่วมโอลิมปิกอยู่แล้ว แต่หากพวกเขาแพ้ในทัวร์นาเมนต์นี้ คะแนนของพวกเขาจะถูกหักออกนะ ส่วนชาวเวียดนามคนนี้นะครับ ก็มากล่าวคล้ายๆกันนะครับว่า อีกเดือนกว่าๆ ก็จะได้ไปเล่นโอลิมปิกกันแล้ว ตั๋วโอลิมปิกถูกจองหมดแล้ว จึงยังไม่เคยเห็นทีมไหนเลยที่เล่นเต็มกำลัง ซึ่งแอดมองว่าเขาก็คงหมายถึงว่าโดมินิกันนะครับ เล่นกับสาวไทยนัดเนี้ยไม่เต็มกำลังนั่นเองครับ ส่วนความเห็นของชาวเวียดนามคนนี้นะครับ ก็ได้เข้ามาให้ทัศนะว่า สาวๆโดมินิกันมักจะแพ้ให้ทีมอันดับต่ำกว่าเสมอ ตำแหน่ง บี หนึ่ง แย่ที่สุดแล้ว ซึ่งก็มีคนนะครับก็เข้ามากล่าวทำนองเดียวกันเลยว่า เวลาเจอทีมแกร่ง โดมินิกันก็สู้ได้อย่างเท่าเทียม แต่พอเจอทีมอ่อนกลับนอนหงาย นั่นคือคำขวัญของสาวโดมินิกัน และความเห็นของชาวเวียดนามคนนี้นะครับ ก็มากล่าวกลางๆนะครับว่า ประเทศไทยกลับมามีแต้มมากกว่า สองร้อย อีกครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งในตอนนี้นะครับ ทีมชาติหญิงไทยมีแต้มอยู่ที่ สองร้อยสิบสองจุดหกศูนย์ แต้มนะครับ อยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของโลกครับ ก็จบไปสำหรับคอมเมนต์เวียดนามนะครับ ก็ก่อนจบไปแอดก็ขอแถมความคิดเห็นจากประเทศอื่นๆ สัก สองสาม ความเห็นนะครับ โดยความเห็นของชาวเกาหลีใต้คนนี้นะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวไปถึงนักกีฬาไทยว่า วิภาวีก็น่ารัก ส่วนผู้ใช้ภาษาญี่ปุ่นคนนี้นะครับ มากล่าวว่า ประเทศไทยเริ่มเอาจริงละ และความเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเป็นชาวพม่านะครับก็ได้เข้ามากล่าวว่า เพื่อนบ้านของฉัน เย่แข็งแกร่งมาก เมื่อไทยชนะฉันก็ยืนและเต้นน้ำตาไหลออกมารักนะจากเมียนมา ครับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับที่แอดได้นำมาให้รับชมกันนะครับสำหรับเกมต่อไปของสาวไทยนะครับก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งไทยเจอกับฝรั่งเศสครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี และบักกะบูทีวี ยังไงก็ติดตามรับชมกันได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ